สบายดีเนาะทุกคน มื้อนี้มาเบิ่งเพิ่นขุดกบจักได้บ่ได้ ได้บ่
ยังยัง
เห็นขุดเห็นขุดเดียวมาแต่เที่ยง คำบ่ขุดนี่บ่ช่วงที่มีกบแล้วกว่าก็เลยย่างมาเบิ่ง ว่ามีหรือบ่มี
เอ้าบ่มีอีดีบ่ยักสิ
ขุดก็ขุด แคบแท้
เอ้า
แดงเอ้ยมาพี่ล่ะ
เอาเลย จกดู จกดูจ้ะ
จกมันเฮ็ดหยังก็เอาเสียมจิ้มลุ่มเลยก็ง่ายขึ้น
เอามันบ่ขึ้น แต่ว่าคนเย่มันเป็นน้ำนะ
เป็นขี้ดินก็เหนียวตุ้ย
ฮู้ฮู้ฮู้เห็นแล้ว
นี่บ่
น่าข่อยว่ามีก็มีแล้วเจ้าเชื่อข่อยนี่
ขุดก็โอ้ยคือบ่เบิกทั้งเทิงอ่ะมันคันเด้
เอาไปมันถูกทางแถว
จังพอยังว่าขุดแต่หล่นยังบ่ถึงมาพี่แรงเอ้ยแรงมาพี่ล่ะแรง อ่ะพอมัน ขึ้นมา ขึ้นมาเออ เบิ่งแม่จะขุดกบ เออเดี๋ยวพ่ออุ้มจังหน่อย แม่หมาก็เป็นตาช่างครับพี่น้องเอ้ย ยังให้พ่ออุ้มเลย
มาที่ก่อน
อืมอืมอุ้มมาแบบนี้แหละ หาหาเลียไปก่อน
ว่าแต่มีกล้องเงินจากว่าน้ำข้างทุ่ง
ทั้งดุมกับโบจีบเนี่ยแบบนี้ก็สิชับแล้วแบบ เตรียมตัวไล่แล้วขุดแบบ ขุดเนิน
โอ้ยเมื่อวานนี้ข่อยขุดข่อยยังไง ขุดยังบ่ฮอดโตมันซ้ำเมื่อวานนี้
เดี๋ยวขุดเนินวะบขุดชันให้มันบืนขึ้นบ่ได้ อย่ากัดมือพอลูก สักหน่อยอาบน้ำให้เด้อ
ถึงแล้วถึงแล้ว
หูตื้นๆก็เฮ็ดให้มันลึก ขุดเฮ็ดคือลึก
โอ้ยเราเกิดได้จนจนสุดไม่แฉะข่อย
ยามไหนจะเบิกหูมันกว้างเจ้าก็มันก็คือตื้นน่ะ อย่าโหลดได้ลูกตกนะ
น้ำข้างหูคือไม่ได้เกิด คือเห็นก็เห็นแต่กระปูนะ
จกเถินคลิปยาวเลยนี่ กบอยู่ลุมตีง่อยง่อยอยู่
ปูบอก นั่น แค่กบนะ
เสียมล่นล่นล่นเบิ้ง บอกอยู่คุดไปนี่มันสิไปจักมีบ่มีกะ
นี่ไงนี่ไง
มันอยู่พื้นบ่เลยก็
นี่ไงนี่ไง
คุดไปนี่เอ้ยไล่แล้วแม่ ตกใจเบิด
นี่ทุกคน
เบิ่งอยู่หลายตัวช่อนกันมันจัก
เดี๋ยวแป๊บนึงหาขาก่อน
หักขาได้มาเบิ่งอยู่ตัวใหญ่บ่ ให้เบิ่งเอามาเบิ่งเด้อ
นี่
อ๋อใหญ่อยู่เนาะ
ไงอยู่ไงอยู่ ไม่บอกค่อยบอก
ทีมเบิ่งอีก ไปได้เมื่อนั้นหูเดียวสามตัวช่อนกันพอ ตัวแรกสิเต้นออกก่อนแล้วคำว่ามันอยู่หลายตัว เดี๋ยวตัวชองตัวชามที่เคี่ยวกับไว้
อืม
โอ้ยแคบปะนะเดี๋ยวห้องบ่เห็น ทั้งนั้นแหละมันจะอยู่เออทั้งนั้นแหละ ถ้ามันจะอยู่ซ้อนกัน
บ่ได้อืม
มีเนาะ ได้ตัวเดียวพี่น้องเอ้ยขอจบคลิปเท่านี้แหละ